สวัสดีค่ะเนยค่ะ
สวัสดีค่ะ อายค่ะ
วันนี้สายมูไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นชื่อในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จะมีสถานที่อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
และสถานที่แรกที่เราพามานะคะ นั่นก็คือวัดพระธาตุดอยคำค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เลือกมาเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีสักการะขอพรบูชานะคะ เราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
สำหรับที่วัดพระธาตุดอยคำนี้นะคะ จะเน้นในเรื่องการมาขอพรและก็การมาบนบานนะคะ ส่วนวิธีการขอพรทำยังไงนะคะ
ค่ะ ส่วนวิธีการขอพรนะคะ เราจะใช้ธูปสามดอกนะคะ โดยระบุชื่อของเรานะคะ แล้วก็ระบุขอพรที่เราต้องการขอนะคะ โดยการมาหนึ่งครั้งจะขอพรได้หนึ่งเรื่องนะคะ ส่วนวิธีการแก้บนค่ะ เราจะใช้ดอกมะลิที่เราระบุไว้ตอนที่เรามาขอพรนะคะ มาแก้บนตามจำนวนที่เราระบุไว้ค่ะ
ครูบาศรีวิชัยนะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวทยอยมากราบไหว้สักการะทั้งวันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวิธีการกราบไหว้สักการะนะคะ เราจะมีดอกไม้ธูปเทียนขายตรงข้ามอนุสาวรีย์เลยค่ะ ส่วนคาถากราบไหว้นะคะ เราจะมีอยู่ตรงข้างหน้าอนุสาวรีย์เลยค่ะ เราสามารถกราบไหว้ขอพรได้เลยนะคะ ส่วนวิธีการแก้บนนะคะ เราจะนำไข่ต้มมาแก้บนในสิ่งที่เราขอพรไปค่ะ
ในประวัตินะคะครูบาศรีวิชัยเป็นคนที่สร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะคะทำให้มีนักท่องเที่ยวทยอยกันเข้ามาสักการะท่านนะคะ ว่าแล้วก็เราก็ไปบูชาท่านเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราเดินทางกันมาเหนื่อยๆนะคะ เราก็จะมาแวะพักทานข้าวกันที่บนดอยสุเทพนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวซอยแม่ศรีค่ะ ซึ่งข้างบนนี้มีร้านข้าวให้เลือกหลากหลายมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ และยังเป็นหนึ่งในพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดปีมะแมนะคะ และซึ่งมีความเชื่อว่าหากผู้ใดได้มาไหว้สักการะนะคะ จะพบเจอแต่ความสำเร็จสมหวังแล้วก็ผ่านอุปสรรคไปได้ค่ะ
สำหรับการสักการะนะคะ เราต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ข้าวตอกดอกไม้ค่ะ แล้วก็เดินเวียนขวาพระธาตุสามรอบพร้อมกล่าวคำนมัสการพระธาตุค่ะ
ที่ต่อมานะคะที่ไม่ควรพลาดในการที่จะมาขอพรนะคะ นั่นก็คือที่วัดอินทขิลค่ะ ซึ่งที่วัดอินทขิลนะคะ ก็จะมีเสาอินทขิลซึ่งเสาอินทขิลนะคะ สร้างขึ้นด้วยพื้นฐานความเชื่อที่ว่าการสร้างเมืองในสมัยก่อนจะต้องมีเสาหลักเมือง ที่จะเป็นศูนย์รวมความเชื่อและความศรัทธาของชาวเมืองนะคะ นั่นก็คือสะดือเมือง ซึ่งปัจจุบันนะคะก็คือวัดอินทขิลแห่งนี้ค่ะ
ปัจจุบันนะคะ ชาวบ้านนิยมมาบูชาเสาอินทขิลนะคะ เพื่อให้มีความมั่นคง มั่งคั่งร่ำรวยในการประกอบอาชีพนะคะ ให้ค้าขายร่ำรื่นแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของตนเองและคนในครอบครัวด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะไปกันที่วัดล่ามช้างกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดล่ามช้างนะคะ ตามชื่อของวัดเลยค่ะ ก็ต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับช้างแน่นอนนะคะ นอกจากที่เจดีย์จะมีช้างอยู่ทั้งสี่ทิศแล้ว ด้านข้างๆยังมีเจดีย์อิฐเก่าแก่ ภายในวัดยังมีรูปปั้นพระยาช้างพลายมงคล ช้างทรงของพระยามังรายด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ค่ะ ที่ได้ชื่อว่าวัดล่ามช้างนี้นะคะ เพราะว่าสมัยก่อนค่ะ เป็นที่ล่ามช้างของช้างทรงพญามังรายค่ะ และสร้างเป็นเกียรติแก่ช้างทรงของพญามังรายค่ะ ปัจจุบันผู้คนส่วนมากนิยมมาขอหวยกันค่ะ งั้นวันนี้เราจะไปไหว้พระสักการะบูชาแล้วก็ไปขอหวยกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สถานที่สุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่พระพิฆเนศของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ศาลพระพิฆเนศแห่งนี้นะคะสำหรับนักศึกษาที่เข้าใหม่นะคะ ควรที่จะมากราบไหว้สักการะบูชา เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองนะคะ แล้วก็เพื่อให้ท่านดูแลปกป้องคุ้มครองตลอดการเรียนที่นี่ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสถานที่ที่เราพาไปในวันนี้ถูกใจสายมูกันบ้างไหมเอ่ย
หวังว่าจะเป็นแนวทางให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกันทำบุญไหว้พระขอพรและต้องการที่พึ่งทางจิตใจนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
ให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา หลักสูตรการจัดการ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันที่ Facebook การจัดการ CMRU และกด Subscribe ใส่กระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆจาก YouTube MGT CMRU Channel ขอบคุณครับ